คือคักแท้สามตัวแตกแต่ว่าหันค่าป่วยเนาะบ่ได้บอกหมู่บ่ได้เฮ็ดคำนวณ
ครับ แม่น บ่ได้
อันนี้เฮาก็สิปล่อยเนาะ
นั่น แม่นครับ
ค่ะเอาพี่น้องน้องเบลเข้าสามตัวสามห้าหกงวดที่แล้วเฮาบ่ได้ถามสูตรกันเนาะน้องเบลเนาะ
แม่นครับแม่น
อ่าเอา
อืม
สวัสดีน้องเบลเนาะค่ะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีน้องเบล้ครับ
โอ ยบ่ได้ถาม
ครับ
ผม
สูตรกันจังไดเข้าสามตัว
เป็นก่อนอื่นต้องถามข่าวข่าวกันก่อนเนาะเป็นไงบ้างสบายดีไหมหรือหายป่วยหรือยังครับผม
อืม
ก็ดีขึ้นเรื่อยเรื่อยครับ
อื
ดีขึ้น
ม
อืม
เรื่อยเรื่อย
ครับ
แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ดีคักปานใด
ครับ
ตาก็ยังเหลืองอยู่
อืม
อืม
ครับ
คือช่วงมหันนี่ป่วยก็เลยบ่ได้ออกช่องเนาะ
แม่นครับป่วย
ครับ
โอ้ยเลขเข้า
ป่วยรักษาตัวอยู่
สามห้าหกบ่ได้มาตาม
ครับ
เป็นสูตรคำนวณน้องเบลเองเหรอครับ
แม่นครับ สูตรคำนวณ
อืม
สูตรคำนวณผม ก็เอาสูตรนี้ล่ะมาเรื่อยเรื่อย
อื
อืม
ม
ก็สิมีเข้า
เดินดีไหม
เข้าสองตัวแหน่ เข้าสามตัวแหน่
แต่ว่าเดินดีอยู่ใช่ไหมน้องเบล
แม่นครับ เดินดีก็คือเลขวิ่ง
เลขวิ่งนี้ไม่มีหลุด
ไม่มีหลุดเลย
อืม
ครับ ผู้ใดมักวิ่ง
ครับ
มันบ่มีหลุด
สามารถไปได้หลายที่
ครับ
ตำลาวก็ไปได้
ตำรามันก็สิมีอีกสูตรหนึ่ง
เรามีอีกสูตรหนึ่ง
มันสูตรไฟสูตรมัน
ครับ
อืม
อืม เอฟ ซี ต้องมาโทรมาขอเอาแล้วล่ะเนาะ
<chuckles>
อืม
<laughs> อืมแต่ว่าวันนี้จะเป็นอ่ารัฐบาลเนาะ
รัฐบาล
ครับผม
รัฐบาลนะครับสำหรับน้องเบลนะฮะ
จ้า
รัฐบาล
งวดที่แล้วคือว่าเขาถือคักแท้
ก็ถูกครับ ถูกกันหลายอยู่แม่นครับ
ถือเบิดเลยติ โอ
เจ็ด้แต่ห้าศูนย์
อืม
อืมถูกตั้งแต่ห้าศูนย์มาเลยใช่ไหมครับ
ป๊า
แม่น
ดหลายงวดแล้วบ่ค่ะ
หลายงวดแล้ว สามสี่งวดแล้ว
อ
ป๊าด
ครับ
ืม
สามสี่งวดแล้ว ผู้ใดที่ตาม
อืม แมนอยู่
อืม
ค่ะเพิ่นก็รับงานบวงสรวงงานบายศรีเนาะค่ะโทรหาน้องเบลได้
แม่นครับ
ครับ
คิวงานเต็มเลยบ่ป๊าดเบิ่งเต็มหน้ากระดานพี่น้อง
นี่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 อันนี้คือคิวงานนะครับผม
ครับ
น้องเบลนะฮะ
คิวงานเยอะมากเนาะค่ะกับ
อาจารย์ต้อมนะครับ
คิวงาน ผู้ใดเป็น เอฟ ซี อยู่ทางใดนี่ เบิ่งเอาจังหวัดเลยนี่
เบิ่งเอา
ล่าสุดนี่จะไปที่ไหนนะฮะ
จังหวัดเลย
จังหวัดเลยอำเภออะไร
อำเภอปากชม
อำเภอปากชม
อ
ครับผม
ืม
วันที่เท่าไหร่ครับผม
วันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก
อยู่ที่ไหนพิกัด
อยู่ที่ อ่า ลานพญาอนันตนาคราช
อ
อำเภอปากชืมจัง
ม
มาหาน้องเบลกับอาจารย์ต้อมได้
ค่ะ
ครับผม
เนาะ
เพราะว่าวันนั้นอาจารย์ไปทำพิธี อาจารย์ต้อมไปทำพิธี
อาจารย์ต้อมไปทำพิธี
ใช่ ทาง เอฟ ซี ปากชมน่ะ เขาติดตามเตะ ไปทำ
โอ้
<laughs>
เออ เขาติดตามตลอด แล้วเขาได้ตลอดจั่งซี้นะ
เออ ครับผม
เออ
เขาก็เลยให้อาจารย์ต้อมไปเฮ็ดให้
แสดงว่าเขาได้โชคกับเราตลอด
อืม
แม่นครับ แม่นเขาได้
อุ้ยขนลุกเลย
โชคนำตลอด
เออ
อืม
ทาง อั่น ปากชมน่ะ
ครับ
ครับ ไปเฮ็ดให้เขาเจ้าเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ เขาเจ้าตามนำเลย
โอ
คือเขาได้โชคกับเราตลอด
แม่น แม่นค้รับ
แล้วอืมขนลุกเลยเนาะ
เขาเจ้าก็เลยได้ให้ไปนะยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกเนาะ
ค่ะ อ้าจักมื้อไปจักมื้อ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกพู้นแหล้ว
แล้วไปนอนอยู่ไหนล่ะน้องเบล
สามวัน
เขาเจ้า อั่น มี อั่น หม้องให้อยู่ให้พัก
อ๋
อื
ครับผม
อ
ก็อยู่ติด
ม
ติดติดกับ อ่า ลานพญานาค
โอ
ค้รับ
เห็นอยู่เห็นอยู่อืมร้านใหญ่ๆติดติดแม่น้ำแม่นบ่
ครับผม อยู่ทางปากชม
แมนที่เราเคยไปนะ
แม่น
เออเคยไปนานแล้วนะ
สวยครับอยู่สวยอยู่
ครับผม
วันที่ยี่สิบสี่เดือนนี้บ่
อืม
เดือนนี้ครับ
แต่แม่นนะ
เจ้าเคยไปบ่เคย
ใครอยากไปนี่สามารถไปได้ใช่ไหมน้องเบล
ปากชุ่มอืม
ครับ ไปได้
อืม
วันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก
ค่ะ
หก
กันยา
ยี่สิบสี่
เอฟซีเมืองเลย
ยี่สิบสี่เดินทางไปถึงนู่นก็ช่วงเย็น
ครับ
ยี่สิบห้าเพิ่นสิเฮ็ด
ค่ะ
อ่า พิธีบวงสรวงอยู่ อ่า หลังตลาดแถวอันนั้นล่ะ
ครับ
ครับผม อาจารย์ต้อม พอ พอ อ่า อาจารย์ต้อมเพิ่นเฮ็ดพิธีแล้วช่วงบ่ายเพิ่นก็สิมีลงนะหน้าทองเสริมดวง้จั่งซี้
ครับ โอ
อยู่ อยู่ทางนั้นล่ะ
ถ้าใครอยากจะไปเปิดดวง
โอ้
ครับผม
ลงหน้าหน้าทองอะไร
เมื่อนั้นเฮาเฮาเฮ็ดลงนะ
แม่น
ก็ไปได้
ท้องอาจารย์
แม่นครับ
มีค่าใช้จ่ายไหมน้องเบล
อันนี้คือบอกเพิ่นลงนะเลยเนาะ
ก็ ลงนะนี่ก็เพิ่นทางพู้นเพิ่นยังบ่ทันได้ว่าจั่งใด
ลงนะก็ลงเลยบ่
อ๋อต้องต้องต้องถามเจ้าภาพก่อนอ๋อครับผม
ครับผมแม่น แม่นก็สิประมาณสองเก้าเก้านี่ล่ะ
อืม
ร้อยเก้าเก้าสองเก้าเก้า
ก็ต้องไปคุยกันที่หน้างานเนาะน้องเบลเนาะ
แม่นครับแม่น
แต่มาเรามาเข้าสูตรเราดีกว่า
ครับ
สูตรของน้องเบลนี่เข้ามาแล้วสี่งวดหรือห้างวดครับผม
อ่า สูตร สูตรที่เข้าตรงตรงคือสาม
สามงวด
ครับผม มันจะมี อ่า เข้าสามตัวแหน่ สองตัวแหน่
แต่ล่าสุดนี่คือตามสูตรคือสามห้าหก
ครับผม
อันนี้คือตามสูตรเนาะน้องเบลเนาะ
แม่นครับ ตามสูตร
อืมแต่ว่าเราตัดออกมาเราตัดแค่ห้าหกแต่สามไม่เอาอืมเสียดายนะน้องเบลเนาะ
<laughs>
แต่ว่าในสูตรมีอยู่คือสามห้าหกแต่ไม่ได้เอาออกมาใช่ไหมฮะ
ครับ แม่นแม่น
แล้วงวดนี้น้องเบลคำนวณหรือยังครับผม
เนี่ยครับ คำนวณ
อืมเอาให้เดี๋ยวให้น้องเบลจับก่อนเนาะ
คำนวณให้ ครับ
ทั้งสามตัวทั้งสองตัวอย่าให้พลาดนะน้องเบลนะ
ครับ
สามตัวเอามาเลยนะครับอ่าน้องเบลเดี๋ยวให้เวลาน้องเบลเก่งสูตรก่อนนะ เอฟ ซี นะโปรดอยู่ในความสงบนะน้องเบลเนาะ
อืม ได้แล้ว
กลับหัวให้ด้วยก็ดีน้องเบล
ครับ
มันชอบเป็นนะ
เออ
กันกันหน่อย
แม่นแม่น
อืม ครับ
ได้เลย
ขอขอคัดลอกหน่อยนะครับผม อืม เอา
ที่นี่
ส่วนมากจะเป็นชุดสามตัวเหรอน้องเบลสูตรนี้
ชุดสามตัวตัดสองตัว
โอ้แต่
ตัดตัดเอา
แต่ว่าอัน คือพ่อโสนี่เซาปล่อยแล้วบ่ค่ะ
พ่อเราก็เซาปล่อยแล้ว
อืมน้องเบลปล่อยแทนพ่อโส
แม่น
สูตรเดียวกันบ่นี่
คนละสูตรครับผม
คนละสูตร
อืม
คนละสูตร
จะแม่นคือกัน
ครับ
เดี๋ยวจะเบิ่งสูตรน้องเบลคัดลอกก่อนพี่น้อง
ขอเนี่ยคัดลอกเนาะ
ครับ
ก็คือคือสามตัวให้ เอฟ ซี ไปตัดเอาใช่ไหมน้องเบล
แม่นแม่นครับ
อืม
นี่บ่ได้สี่เหลี่ยมนี่บ่
แม่นแม่นครับในสี่เหลี่ยม
ไม่ ในใน
หึ
นู่นนู่นนู่น
แต่สี่เหลี่ยมนี่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
แม่นครับ
บ่ถูกเลยนี่
ใช่ เออให้ เอฟ ซี ตัดเอานี่ผมคิดยากเลยเด้อทีนี้
ตัดถือบ่ล่ะบัดนี้พี่
<laughs>
ถ้าเกิด
ตัดเอาแล้ว <laughs> แต่ก็มีสองตัวอยู่อันตัวหนึ่ง
เพิ่นจับมาให้อยู่
อืม
ตัวเน้นบ่
แม่น
แต่สูตรนี้ของน้องเบลอ่ะที่เข้ามาสามสี่งวดนี่คือเข้าสองหรือเข้าสามเยอะ สถิติ
จะมีเข้าสองเยอะ
เข้าสอง
แม่นครับ
แต่งวดเมื่อกี้สาม
สาม เมื่อกี้สามเพราะว่าจับหลักมาถือ
โอ้
จับหลักใส่มาถือมันก็เลยเข้าสาม
เลขวิ่งนี่เข้าดีมาก
แม่นครับเลขวิ่งนี่บ่หลุด
วิ่งนี่คือไม่หลุดเลย
ไม่หลุด
ปีนี้ยังไม่หลุดเลย
จับ
ไม่
เลขวิ่ง
ตัวท้ายมันได้บ่น้องเบล
ไม่หลุด ครับ
จับเอาตัวท้ายมันออกมาเป็นสองตัวเลย
ได้ได้ครับ
แล้วขออนุญาตถามเนาะวิ่งเนี่ยสำหรับสายวิ่งนะ เอฟ ซี นะวิ่งเนี่ย หลักหน่วยหรือหลักสิบหรือยังไงน้องเบล
ส่วนมากมาหลักหน่วย
หลักหน่วยใช่ไหม
ครับ ส่วนมากมาหลักหน่วย
อืมบนหรือล่างครับผม
อ่ามันมีทั้งบนทั้งล่างนะที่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 เห็นเข้ามา
ทั้งบนทั้งล่าง ครับหลักร้อยมีไหมของน้องเบลหลักร้อยมีไหม
ครับ หลักร้อยไม่ไม่ไม่ค่อย
โอ้ส่วนมากจะหลักหน่วยมากกว่า
หลักหน่วยกับหลักสิบเนี่ย
หลักหน่วยกับหลักสิบเนาะ
ใช่หลักหลักสิบก็มีมาบ้างนะแต่หลักหน่วยมา
หลักหน่วยเยอะกว่าแต่เอาอยู่ใช่ไหม
ครับผม ใช่
อืม เอาเดี๋ยวขออนุญาตคัดลอกสักครู่นะ เอฟ ซี นะ
เบอร์โทรเบอร์ใดนะน้องเบล
อ่า
เบอร์โทรศูนย์หกสอง
ครับ
หนึ่งห้าเก้า
ครับ
สามห้าสามเจ็ด
ใครอยากได้ แนวทางก็โทรหาน้องเบลได้นะครับ
ครับ
ศูนย์หกสองหนึ่งห้าเก้าสามห้า
สามเจ็ด ครับ
ต่างประเทศก็มี
มี
อืมโทรเอาเด้อต่างประเทศ
มีต่างประเทศ
ได้ยินว่าในกลุ่มนี้ถูกกันปัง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 
นะ
ครับ
เลยใช่ไหมโอ้ อ่ะมาดูครับขอดู
ยกเลยจ้ะ
แนวทางน้องเบลหน่อย นะฮะ
เอาวงกลมอ่ะ
คือทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะ เอฟ ซี นะ
ค่ะตำลาวก็มีนะคะตำไทยก็มีสิเป็นอีกสูตรหนึ่งแต่ว่าให้โทรเอาเนาะตามเบอร์โทรนะคะศูนย์หกสองหนึ่งห้าเก้าสามห้าสามเจ็ดค่ะก็สิบ่ค่อยเห็นน้องเบลออกสองคือห้องกะไข่เนาะบ่สำบายเนาะ
แม่นครับ ของก็สิไค
เอาเศร้าไว้ไว้เด้
<laughs>
ห่าลางเทื่อก็ไปงาน
อ
หันมาทาง
เอาจับ
<laughs>
นี้นิดนึงน้องเบล
ไป
คือน้องเบลไม่ค่อยสบายเอามือออกนิดนึงนะครับมองไม่เห็นข้างล่างเออนะฮะแคปไว้นะครับผมงวดที่แล้วสามตัวเลยนะ เอฟ ซี นะ
อืม
โอ้ทางช่องไปอยู่ไหนกันมาเนี่ย
<laughs>
<laughs> ทำไมไม่โทรตามหน่อย
มันก็ยากเนาะครับ
เพิ่นบ่สำ
อ๋อโอ
แม่นเราบ่สำบายเทิงอั่น
บายก็จังว่าเออสิโทรจั่งใด
เข้าโรงบาลดู๋
โอ้
อืมเข้าโรงพยาบาล
<laughs>
วันนั้นเห็นโพสต์อยู่อะไรนะ
เด้อค่ะ เป็นแนวทางชอบค่อยจัดขัดก็ผ่าน เป็นการคาดคะเนคาดเดาตัวเลขก่อนเลขสิออกเนาะค่ะสำหรับผู้ชอบสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย การลงทุนมีความเสี่ยงให้พิจารณาก่อนซื้อคันมักนำเพิ่นก็จั่งตามเด้อทางช่องก็บ่ได้การันตีในเรื่องของแนวทางโชคลาภเนาะค่ะ
ก็ชี้นี่นะ
อันนี้เฮ็ดให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อค่ะเด้อ